ฝากนะครับ เครื่อง LG มันจะมีรุ่น 7 กิโลนะครับ <coughs> รุ่นนี้จะค่อนข้างไม่ค่อยลึกนะครับ น่าจะประมาณ 40 เซน ทีนี้ขาเขาออกแบบมาสำหรับตัวใหญ่ประมาณ 60 เซนนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้ามันวางไม่ตรงฐานปุ๊บ มันจะเจออะไร มาดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นะฮะ มันจะไม่รองนะครับ มันจะไม่รองอยู่บนขาตรงนี้ ขาตัวนี้ ต่อให้มันทำมารองอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะหลุด แล้วเดี๋ยวมันก็จะทะลุเป็นรูลงไปนะครับ มันสามารถขยับได้นะครับ นี่นะครับ ขยับชุดนี้ได้นะ มันจะมีร่องขยับ เดี๋ยวเรามาขยับ เดี๋ยวผมขยับก่อน เสร็จแล้วมาว่ากันต่อ อ่ะ มาดูวิธีขยับนะครับ ถอดน็อตสองตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ สองตัวนี้นะครับ เนี่ยถอดออกหมดแล้ว มันจะสไลด์ลงไปข้างล่าง สไลด์ลงไป ถ่ายไปด้วยทำไปด้วย น่าจะไม่ค่อยถนัด จะสไลด์ออกมา แล้วก็สไลด์ออกมาให้หมด เพื่อที่เราจะได้ขยับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ สไลด์ออกมาแล้วนะฮะ นี่เราก็จะประกอบ ก็หงายขึ้น ขึ้นเสร็จนะครับ อันนี้ครับประกอบผิดมานานนะครับ ก็เนี่ยครับ อย่าให้ลงเดือย ให้ลงทุกอัน ทีละข้างนะครับ มันก็จะเข้าไปสุด ทำมือเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เอาไว้พี่ๆเพื่อนๆช่างด้วยกัน ไม่เจอก็รีบแก้ก่อนนะ ลงก่อน อุ้ย มันจะเป็นเฉพาะรุ่นตัว 7 กิโลนะครับ ที่เล็กกับเขา แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ วัดค่านะฮะ นี้มันก็ยังพอเฉลี่ยกันได้นะครับ อันนี้จะเป็นครับพื้นข้างนอกเป็นพื้นดินนะครับ เลยจำเป็นต้องวางที่ฐาน มันก็ยังพอเฉลี่ยกันได้ ไม่งั้นมันจะเฉลี่ยไม่ได้เลย มันจะไม่ตั้งอยู่บนฐานเลยนะครับ ช่วยกันดูนิดนึง เฉพาะรุ่น 7 กิโลนะครับ ที่จะเล็กกว่าเขา ตั้งแต่ 8 ขึ้นไปนะ จะเป็นฐานใหญ่อยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหา โอเคครับ